สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่แฟมิลี่นะครับผม ตอนเช้าๆรับแสงแดดที่กำลัง โผล่ขึ้นมาจาก ยอดต้นไม้นะครับผม นี่ครับน้องใหม่ นี่คือ ทำความสะอาดที่หลับที่นอนให้แล้วนะครับที่อยู่ของน้องใหม่ครับทำความสะอาดให้เรียบร้อย แต่ว่าลูกสาวยังไม่ได้อาบน้ำนะครับรอให้ พระอาทิตย์ขึ้น อากาศจะได้ไม่หนาวเท่าไหร่นะครับ อาจจะ ดูมอมแมมนิดนึงนะครับนะครับตื่นมาก็จะมาทักทาย หาของกินอย่างเงี้ยครับนี่คือการขอของกินนะครับผม ว่ามีอะไรกินบ้างนะครับกล้วยมีไหมสับปะรดมีไหมนะครับผม กำลังทักทายหาของกินนะครับ นี่ครับบรรยากาศช่วงเช้าๆน้ำหมอกลงเยอะมากนะครับ ความเป็นอยู่ตอนเช้าก็ ตื่นเช้ามาก็อย่างนี้ครับทำความสะอาดทำ อะไรให้ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ จะได้แบบ อยู่สบายๆนะครับไม่ต้องแบบ มีขยะมีอะไรนะครับเราก็ตะกวาดให้ดูแลให้นะครับผม สะอาดสะอาดนิดนึงนะครับ เขาก็จะได้เล่นนะครับตามภาษาของเขานะครับ น้องใหม่ก็จะดูอ้วน มากเลยนะครับเพราะว่า น้องใหม่ก็ท้องจะเข้าเดือนที่8นะครับ7 เดือนกว่าแล้วนะครับจะเข้า8 เดือนนะครับ ขอบสวัสดีค่ะก่อนแล้วสวยๆ ตื่นเช้ามาก็ เก็บกวาดทำความสะอาดเสร็จก็จะปล่อยให้เขาเล่นครับเจอแสงแดดก่อนนะครับพอประมาณ แดดออก นิดนึงพาอาบน้ำอาบอะไรให้เขาได้ ผ่อนคลายนะครับจะได้ไม่เครียดนะครับ คุณยายยังไม่มานะครับคุณยายก็จะมาสายๆนิดนึงนะครับคุณยายแก้วตาอยู่ข้างหลังนู้นนะครับตรงนี้ก็จะมีแค่น้องใหม่นะครับกลางคืน นอนติดกับบ้านแล้วก็นอนกับ น้องหมาทั้งหลายๆตัวนะครับผม ถ้าถ่ายคลิปแล้วก็จะเอาแต่ก้นออกอย่างเดียวเลยน้องใหม่เนี่ย ขอบคุณทุกๆกำลังใจกันนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแม่ๆ FC ทุกๆท่าน ที่เป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่แฟมิลี่นะครับผม เล่นอะไรน้องใหม่นั่นฮะ ขาทำอะไรนะ ไปขุดดินบ่ อาบน้ำเสร็จแล้วครับผม น้องใหม่ก็ทำความสะอาดแล้วครับผม อาบน้ำเรียบร้อยครับผม ตอนอาบน้ำกับหลังอาบน้ำนะครับผม เพราะว่าวันนี้อาบเสร็จแล้วนะครับ ก็รอทีนี้ก็รอลงช่วงเที่ยงให้กินน้ำกินอะไรอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ให้เขาเล่นก่อน คันครับคัน อาบน้ำก็เท่าไม่ได้อาบ อาบน้ำครึ่งตัวนะครับผม <laughs> อีกครึ่งตัวนั้นมีแต่ดินนะครับ <laughs> นี่ครับเรียกว่าอาบน้ำแบบใหม่นะครับ อาบน้ำครึ่งตัวนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้จะดำมึบเลยครับ นี่ครับ อีกฝั่งนึงนะครับ แดง แดง <laughs> ขาว อะไร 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 อุ้ย เอ้ย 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 อะไรครับ หึ อะไร หึ เออ เออ โอ้ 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 มากัดทำไม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องใหม่ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่แฟมิลี่นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี แม่ๆ FC ทุกๆท่านนะครับผม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่แฟมิลี่นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ